คร
สวัสดีครัั
บ
บ
อ่ะเป็นไงคะวันนี้ทำกิจกรรมกับแฟนๆสำหรับเต้ยแอตลี่
โอ้ยวันนี้สนุกมากครับแบบกิจกรรมแบบเล่นกับแฟนคลับเยอะมากแล้วก็ energy ทุกคนกับ
อืม อืม
energy เราก็แบบ
อืม
ล้นจริงๆสนุกสนุกทุกกิจกรรมเลย
เออ
ใช่ครับ
ใครล้นกว่ากัน
อะไรนะฮะ
ใครล้นกว่ากันเรากับแฟนคลับ
พอๆกันพอๆ
เออ
พอๆกันเลยใช่ฮะ
กัน <laughs> ใช่ครับสนุก
แพ้แฟนคลับไม่ได้เลยนะ
แพ้ไม่ได้
แต่ไม่ได้จริงฮะ
แพ้ไม่ได้เรายอมไม่ได้แต่มันก็มีแบบบางกิจกรรมที่เราทำร่วมกันอะไรก็ช่วยกัน
อืม
ครับ
ช่วยกัน
อืม
ใช่
เห็นว่ามีโชว์ skill วาดรูปด้วยวันนี้
ใช
มี skill วาดรูปนี่ผมบอกเลยว่า
่
เออ
ผมเก่งมากเพราะว่า
เออ
พี่แฟนคลับยังเลือกให้ผมวาดคนแรก
เออ
ไม่คือตอนแรกอ่ะคนแรกอ่ะเลือกเติ้ล
เออ
แล้วพอเติ้ลวาดปุ๊บ
เออ
หลังจากนั้นเขาไม่เลือกเติ้ลอีกเลย
<laughs> จะอีกสี่คนที่เหลือไม่เลือกพี่เติ้ล
ไม่เลือก ไอ้ตัวนี้ไม่เลือกเลยแต่ก็ไม่เป็นไรเข้าใจได้ครับเราเป็นคนที่สองที่ต่อเติมเอาอะไรเงี้ย
อ๋อ
แล้วก็เติมมั่วด้วยพี่เติ้ลน่ะเอา
ใช่
เออ
จริง
ก็วาดรูปแรกมาไม่สวยพี่ก็เติมได้เท่าที่พี่แบบ skill พี่มีไง
เออ
เออครับ
แล้วทายถูกกันบ้างไหมคะ
ทายถูกทุกคนนะแต่ว่าบางคนก็ใช้เวลาน้อยบ้างเยอะบ้างอะไรอย่างงี้แล้วแต่ว่า
ใช่ถูกทุกคน ใช่มีแบบวิเดียวถูกด้วยก็มีครับ
อ่าจริงวาดสวยวาดสวย
ใช่
เออ
อืม
ใช่
อันให้คะแนน skill วาดรูปแต่ละคนให้กันและกันยังไงบ้างเท่าไหร่กัน
ให้กันและกันล่ะ
ของพี่เติ้ลนี่เต็ม10นี่ถ้าทัก0.1
ก็ยังดีที่มีคะแนนฮะอย่างน้อย
0.01
อย่างน้อยก็ไม่ศูนย์
0.01นี่ไม่แทบไม่นับคะแนนแล้วนะ
<laughs> ปัดเศษทิ้ง
ปัดลง
เหลือศูนย์เออแต่ของน้องแบบเต็ม10ก็ให้แบบสักอ่ะ7ก็ได้อ่ะ
ทำไมอ่ะ
8อ่ะ
ผมว่าไม่สวยตรงไหน
ว่าสวยไงแต่ว่าอาจ
ก็มีเวลาแค่นั้นอ่ะ
เอาหรอก็ถ้ามีเวลามากกว่านี้อาจจะให้10แต่ถ้าแบบด้วยเวลาจำกัดด้วยอย่างนี้ก็ให้แบบอ่ะสัก7อะไรอย่างนี้
5 วิอ่ะ
ว่าจะเอากี่คะแนนจะเอากี่คะแนน
เฮ้ย
เอาสิ
จะเอากี่คะแนน
เอา 10
เอาสิ
เอาไปเลย10
เออ
เอาไปเลย
เอ
เอาไปเลย
เอออย่ามาตัดคะแนนนะ
อ
ได้ห้ามนะ
อะไรอย่างเงี้ยไม่ตัดไม่ตัด
เออทำอะไรต้องได้10เต็มตลอด
ได้ได้ให้ได้อยู่แล้ว
เอองั้นมีอะไรที่คะแนนเต็ม10อีกบ้างอะคะ
อืม
มีอะไรคะแนนเต็ม10จริงน้องเต็ม10ทุกอย่างครับไม่ว่าจะทำอะไรคะแนนก็เต็ม10ทุกอย่างจะหักไม่ได้อยู่แล้ว
อ่า
ฮะ ฮะ
เออ
อ่ะโอเคเข้าเรื่อง
ครับ
ครับผม
เอาเรื่อง
เอาเรื่องไหนดี
เข้าเรื่องเป็นยังไงบ้างเข็มศิลา
อ๋อเอง
เห็นลีลาตอนนี้ก็โอ้ยล่าสุดนี้2คิวที่ผ่านไปก็แบบเขาก็ถ่ายกันแบบซีนใหญ่เลยใช่ครับก็
ใช่ เลิกดึกมากเห็น
ใช่ใช่เลิกดึกเลิกเช้าเลยใช่แล้วเดี๋ยว
ใช่ ใช่เกือบเช้า
เราอีกไม่กี่วันเราก็จะไปสมทบละ เราก็จะเปลี่ยนเป็นใช่เราก็จะมีถ่ายเดือนหน้าเยอะเยอะ
ใช่ครับ
ทั้งคู่
ใช่ ทั้งคู่ทั้งคู่ครับ
ใช่ครับผมใช่ใช่
เหลืออีกเยอะไหม
เหลือเยอะไหมหรอ
อาจจะแบบสักประมาณเหลืออีกประมาณ30กว่าคิวไหม
คิดว่านะฮะจากในตารางคิดว่าน่าประมาณนั้นนะ
เดาๆประมาณใช่ครับผมเหลืออีกประมาณ30 กว่าคิว
ใช่ก็กำลังอีกนิดเดียวก็น่าจะครึ่งหนึ่งแล้วแล้วก็น่าจะเหลืออีกครึ่งหนึ่ง
ใช่ครับผม
เป็นยังไงบ้างมีอะไรแบบหนักอกหนักใจไหมคะเข็มศิลา
มีอะไรไหม
โอ้ยพูดได้ไหมสิ
พูดไม่ได้พูดไม่ได้
น้ำตก
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้เหรอ อ๋อเอาเอาก็
แล้วเมื่อกี้พูดออกไปแล้วหน่อยเองด้วย
ก็ อ้าว
ใช่ก็จริงๆก็มีซีนยากๆอีกหลายซีนเลยเดือนหน้าก็ที่แบบแอบกังวลนิดหนึ่งว่าจะทำได้ไหมเพราะมัน
ใช่ฮะ
ไม่รู้สิมันก็แอบยากนะแต่ว่าก็จะทำให้ผ่านไปได้ <laughs> ครับ
ใช่
ซีนที่แบบว่าคนพูดถึงเยอะๆตอนที่ถ่าย pilot อะค่ะได้ถ่ายกันไปใหม่ไปยัง
ยังเลยครับ
ยังครับสีนั้นยังไม่ถึงแต่ว่านะไม่รู้ว่าใกล้ยัง
ยังมี คิดว่าน่าจะเดือนหน้าแหละฮะ
อ่า
ใช่ฮะ
น่าจะทำถึงยิ่งกว่า
ทำถึงยิ่งกว่าแน่นอนทุกซีนใน pilot เราจะแบบคูณ10ไปในซี
เอ
ใช่เรา
รีส์
อ
จะแบบ ปึ้งกว่าเดิม
ปึ้งกว่าเดิมใช่ครับ
อ่าอดใจรอดู
ครับผม
ใช่ครับ
อ่าอีกเรื่องหนึ่งของเราเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้ถึงไหนหรือว่ายังไม่
ฮะ ฮะ
ยู
เริ่มต้น
ยูทูบเบอร์ใช่ไหมครับ
ทูบเบอร์ใช่ไหมฮะตอนนี้ยังไม่มีแผนจะเปิดกล้องครับผมก็ตอนนี้ก็โฟกัสที่
แต่เราทำการบ้านอยู่ไหมยังทำการบ้านอยู่ไหม
ตอนนี้ตอนนี้ทำไปก่อนถ่าย
ทำกันบ้านจริง
pilot แต่ว่าพอหลังจากนั้นก็ตอนนี้ก็โฟกัสเขมจิราอย่างเดียวก่อน
ๆอืม
เพราะวันนี้น่าจะแบบหนักหน่วงอยู่เหมือนกัน
นะครับ
ใช่ใช่ใช่ครับ
ใช่ใช่ครับผม
อือหือเป็นไงบ้างเพราะว่าไอ้ตัวยูทูบเบอร์ใช่ป่ะที่ออก
ใช่ ฮะ
ครับ
ไปแฟนๆก็ยังแบบพูดถึงกันอยู่เลย
อืม
โอ้ยก็ขอบคุณครับผมที่แบบว่าคอยแบบดูแบบบางคนก็ดูหลายรอบอะไรอย่างงี้ก็ขอบคุณที่
อืม
เราดูกี่รอบเฟิร์สดูกี่รอบ
ชอบ pilot โอ้ย ก็เกือบ10 รอบอยู่เหมือนกันนะฮะใช่ครับ
อ่าพี่เติ้ลล่ะพี่เติ้ลล่ะ
เต้นดูทุกวันเต้น
เออ
ทุกวันเลยเหรอ
อยู่ในแบบ playlist เลยจริงๆอย่างน้อยตื่นเช้ามาต้องเปิดก่อนนอนเราต้องเปิดเพื่อแบบไม่งั้นนอนไม่หลับ
อ่าเอาแล้ว
เออ
อืม
เฟิร์ส
ใช่
ดูแต่ละครั้งนี่โฟกัสอะไรอะคะดู
<laughs>
ทุกวันเลยอะ
ป้าคือเราก็ดูว่าเอ้ยเราเล่นเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยเราชอบดูแบบที่เราเล่นไปว่ามันเออมันพอไปดูมันก็น่ารักดีอะไรอย่างเงี้ยใช่
หลังจากวันนั้นมีได้ดูด้วยกันอีกหรือยัง
ดูด้วยกันเหรอไม่ค่อยกล้าดูด้วยกันเท่าไหร่
ดูด้วยกันไหม แยกกันดู
<laughs> แยกกันดู
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะไม่มีมาแบบเอ้ยดูด้วยกันจะได้แบบว่าเออพี่เติ้ลเป็นยังไงเฟิร์สเป็นยังไงอย่างเงี้ยแบบ
แยกกันดู <laughs> ไม่ ยังไม่เคยเลยรู้สึกว่าแบบเพราะว่าไม่รู้สิเพราะว่าอินทัศกับชอบคุณค่อนข้างจะแบบ เวลาแบบนี่สุดแล้วมันจะเขาค่อนข้างหวานกันเป็นพิเศษอะไรเงี้ยเวลาดูด้วยกันกลัวกลัวเขิน กลัวเขินใช่ครับก็ยังไม่ได้ดูด้วยกันเลยตั้งแต่
อ่า
ครับ
วันนั้น
วันนี้เลยไหมเออ
อยากไหมอยากดูด้วยกันไหม
<laughs> เดี๋ยวค่อยไปดูด้วยกันก็ได้
อ่าจะได้แบบว่าช่วยกันแบบคอมเมนต์
เออ อ่าได้ได้เดี๋ยวไปดูด้วย
ครับ
เออได้ไหมเขินไหมเฟิร์สจะเขินไหม
กัน
ได้ผมไม่เขินอยู่แล้วครับดูได้ ดูกี่รอบก็ได้
เอออ่าเดี๋ยวนี่รอดู
จริง
react ด้วยเผื่อแบบว่า
ได้ <laughs> รอดู react ด้วย
นี่เรียก
เราถ่าย react เองเลย
ใช่
เราถ่าย react เองเลย
เออ เผื่อแบบว่าเออนัดกันดูวันนี้ยังไงเออเดี๋ยวรอดู
น่าสนใจ ได้ ได้ครับ ได้เดี๋ยวเอาไปบอก
ยังไม่เลิกเขินน้องอีกเหรอคะหรือว่าไง
อะไรนะ
ยังไม่เลิกเขินอีกเหรอคะ
จริง มันพอมันแบบเป็นการแสดงอะไรเงี้ยเราแบบพอดูแล้วมันบอกไม่ถูกมันแล้วก็พูดเป็นคำพูดไม่ถูกเหมือนกันนะว่ามันแบบเออมัน บอกไม่ถูกใช่ครับแต่ก็มันก็เขินนิดนึงครับ
อ่า
ใช่
อ่ะล่าสุดเห็นมีประกาศ เราไปขึ้นคอนเสิ
อ่
ร์ต
อ้าว
าใช่ครับหลัดใช่ไหมฮะ
แต่ดูลุ้นนะว่าจะถามอะไร ถามแยกไปถึงก่อน
ใช่
ใช่ใช่ ใช่มีประกาศแบบเออ line up ออกมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ line up แต่ละวงก็คือแบบ
อ่า เออ
โอ้โห
เดือดเดือดทั้งนั้นนะ
อุ้ยเซอร์ไพรส์มากเลยเนาะ
เซอร์ไพรส์จริงก็เซอร์จริงตอนรู้ว่าเออเราจะได้มีโอกาสไปเล่นที่เนี่ยกับวง
เออ อืม
T-pop ที่เป็นแบบบอยแบนด์หลายๆหลายๆวงก็จริงก็รู้สึกตกใจแล้วก็รู้สึกว่า
อ่าอ่า
คือมันด้วยความที่เขา performance แต่ละวงเราเคยดูเขามาอยู่แล้วแล้ว performance แต่ละวงคือดีมากๆทุกวงเลยแล้วเราก็ติดตามเพลงติดตามดูอยู่แล้วเงี้ยแล้วเราได้มีโอกาสไปร่วมเวทีด้วยก็ถือว่าจริงๆก็ถือว่าเป็นอีกก้าวหนึ่งที่เราก็เหมือนโตขึ้นไปด้วยอะไรเงี้ยได้มีโอกาสได้ร้องได้โชว์จริงๆอะไรเงี้ยครับแต่ว่าอีกอย่างอีกใจหนึ่งก็แบบก็รู้สึกประหม่าเพราะว่าเราก็ไม่เคยด้วยใช่แล้วมันบวกกับเป็นคอนเสิร์ตจริงๆที่แบบ
อืม
อืมใช่
เราได้เวลาโชว์ที่แบบก็เยอะมากสำหรับเราอะไรเงี้ย
ใช่ฮะ
อ่าฮะ
อืม
หรือว่าจะเป็นแบบว่าก่อนจะประกาศบอยแบนด์หรือเปล่านะ
<laughs> อันนี้ ไม่มีอันนี้ไม่มีหรอกไม่รู้อันนี้ต้องรอดูว่ายังไงเทส
คอนเมื่อไหร่นะคะคอนเมื่อไหร่นะคอนเสิร์ตเมื่อไหร่
27 เมษาครับ
27 เมษาครับ
27 เมษา
ใช่ครับ
ใช่ครับ
เออแต่เขาบอกเขาจะประกาศบอยแบนด์ตอนเมษา
อ้าวเหรอฮะ
ใช่ป่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่อันนี้ไม่
เออ
ผมก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกันครับ
ใช่
แต่ว่าเราจะเอาเพลงอะไรขึ้นคอนเสิร์ตอ่ะเออเพลงเฟิร์สมายัง
เพลงเฟิร์สทันไหมอ่ะ
อุ้ยไม่ โอ้ยบอกได้ไหมเนี่ยอุ้ย
ดู
ไม่
ดูอยากบอกนะเรา
ดูอยากบอก
ก็อาจจะมีหรือเปล่าถ้าทันครับ
อ๋อ
อ่
อุ้ยแต่มัน
แต่ว่า
า
เป็นแบบใหญ่เลยนะคอนเสิร์ตใหญ่มันอาจจะเออถ้าสมมติยังไม่ปล่อยเอาไปร้องก่อนได้ไหมเออหรือว่าถ้าปล่อยแล้วก็เอาไป
เออ เออ
27เมษาเหรอ
ร้อง
เออหรือว่าจะไปเปิดจะ
อืม
debut stage กันบนนี้หรือเปล่า
เออ
โอ้ยก็ไม่แน่เหมือนกันครับ
<laughs> เออ
เออ
อืม
เออจะมาไหมนะ
นั่นน่ะสิ
ก็อาจจะก็ต้องรอดู
ไม่งั้นไม่มีเพลงขึ้นเวทีนะ
เออ
อืม
รีมี list เพลงมาหรือยังมี list เพลงมาหรือยัง
มี list เพลงแล้วครับ
อ๋อมี list เพลงนะ
แต่ว่าก็ยังบอกไม่ได้ว่ามีเพลงอะไรบ้างครับ
อ่าแต่ว่าอาจจะมีเพลงเฟิร์ส
อืมนะ
อาจจะมีเพลงมา
50 50แล้วกัน50 50ได้ไหม
อ่ะ
เพราะว่า
60แล้วกัน 60แล้วกัน
ไม่ตอนแรกเฟิร์สบอกไปแล้วว่าเพลงเฟิร์สจะอาจจะปล่อยเร็วๆนี้ก็อาจจะมีสิทธิ์ก็ได้ที่จะได้เอาไปร้องที่งาน
ใช่ผมก็ไม่รู้ไงว่าจะทันหรือเปล่า
อื
ก็ต้องรอดูถ้าทันก็อาจจะได้เอาไปลอง
ม
เดี๋ยวรอลุ้นเดี๋ยวรอ
เออ ได้เลย
ได้
ลุ้น
ครับ
เลยฮะ
แต่ว่ามันเวทีนี้มันน่าจะมีแบบคอลง collab เนาะ
มีครับผม
collab เอออยากร้องกับใครอ่ะ
เห็น
collab กับใคร
วิอยากร้องกับทุกคนเลย
แล้วเขาเรียกกับใครนี่อ่ะ
จริงเต้นไหนอยากร้องกับทุกคนเลยเพราะว่าแบบเป็นโอกาสที่ดีมากๆที่เราได้ร่วมงานกับทุกคนเราก็เลยแบบอยากจะได้ร้องเพลงกับทุกคนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อใช่ฮะ ใช่ตอนนี้คือแบบ ตอนที่ได้ยินว่าจะมี collab ก็คือแบบตื่นเต้นมากครับแบบว่าเราจะได้ไปร้องกับเขาจริงหรออะไรเงี้ยเราแบบ
ไม่
เขายังไม่เฉลยเลยนะ
อ้าว
เฉลยว่า collab
ไม่อันนี้อาจจะ
อ๋ออาจจะครับ
แบบว่าถ้ามีโอกาส
อ้าวเมื่อกี้พี่เติ้ลพูดแล้วไม่ใช่เหรอ
ที่พูดว่าถ้ามีโอกาสไง
อ๋ออ๋ออ๋อครับผมถ้ามีโอกาสก็แบบว่าอยากไปร้องเพลงกับ
ส่วนพี่ที่แค่ถามว่าจะมี collab อยาก collab กับใคร
<laughs> ถ้าอยาก collab กับใครเฉย
อ๋ออยาก collab กับพี่ๆทุกคนเลยครับผม
จ้ะ
เราน่าจะร้องสักกี่เพลงคะ
ประมาณ9เพลงครับตอนนี้ที่เตรียมไว้
โอ้เต็ม9เพลงเลยเหรอ
ใช่ครับไม่รวมเพลง collab นะครับ9เพลง
คือ
อ๋อไม่ใช่ อ๋ออ๋อ9เพลงครับ
เฟิร์สนี่คอนเสิร์ตรวมนะ
อ๋อ ฮะ
เฮ้ยได้คอนเสิร์ตอันนี้ล่าสุดเขาว่าร้องกัน9เพลง10 เพลง
เหรอฮะ
ใช่
ใช่คอนเสิร์ตรวมได้
อ่า
เพลงละครึ่งหนึ่ง
ไม่ใช่หมายถึงว่า ไป collab อะไรเนี่ยอันนี้มั่นใจได้ยังไงเราไปเอามาจากไหนเรายังไม่รู้เรื่องราวอะไรเลยใช่ไหมพี่เลี้ยง
อ๋อผม
ไม่แต่ว่าส่วนใหญ่เขาจะมี collab แล้วเวลามี
อ๋อส่วนใหญ่จะมีเหรอฮะอ๋อเผื่อม
เผื่อ
ไม่ใช่
ี
มีเผื่อมี
collab ร้องอย่างเดียวนะต้อง collab เต้น
collab เต้นด้วย
โอ้ collab เต้นนี่ไม่น่าจะมีครับเพราะว่าเต้นสู้พี่ๆไม่ได้
เออ
วันนั้นพี่เติ้ลอาจจะตีลังกาขึ้นเวที
ครับ อุ้ยแต่ก็ไม่แน่นะพี่เติ้ลอาจจะฮะ
แต่ก็อาจจะ เรื่องเต้นบีบงบีบอยอาจจะมีบ้าง
น่าถ้าเต้น B-boy นี่พี่เติ้ลนี่ไม่แพ้ใครเลย
เราลอง step วันนี้สักนิดหนึ่งไหม
โอ้โห
ไปพี่เติ้ลไป
จะได้ให้แฟนๆลุ้น
เผื่อเขาจะชูดเรา
ไป
เออ
เอออ่ะยังไงสิ
เออ
ต้องหัวลงด้วยเฮ้ยไม่ได้ เราเล่น
โหนี่จะได้โชว์นะพี่ๆเขาจะได้แบบเลือกไปว่า
โอ้ยเดี๋ยวสิ
เผื่อชูเผื่อเขาจะแบบว่า
เผื่อชูดเผื่อชูด
เพื่อชูเพื่อชู
มา
อ่ะเอาเนี่ยแหละเอาเต้นนี่แหละ ฮะ
อันนี้ก็คืออยากแล้วอยากจะลอง
อะไรอยากลองเต้นล่ะโอ้ย
อยากจะลองเต้นอยู่แล้ว
ต้องฝึก skill ก่อนแบบอาจจะยังไม่รู้ว่าไม่พร้อมหรอกจริงๆหมายถึงว่าเต้น
อ่ะถ้าแฟนๆอยากเห็นนะถ้าแฟนๆอยากเห็น
ถ้าเป็น <laughs> ขอเวลาซ้อมก่อนแล้วกันแต่ไม่รู้ว่าเขามันจะทันหรือเปล่า
อ่
ครับ
เออใช่ครับ
า คนอยากเห็นนะ
อยากเห็น
แล้วทำไมไม่เอาน้องเต้นเอาเต้นเต้นหน่อย
ไม่แต่พี่เติ้ลแบบเป็น main dance ไง
ตอนไหนเนี่ยพี่เป็นนั้นตอนไหนเนี่ย
ฮะ
เอาบอยแบนด์นี่คือเต้นเป็น main dance เลยเหรอ
แล้วตอนนั้นไง ใช่พี่เติ้ลเป็นเดบิวต์เป็น
เป็นใช่เป็น
main dance
DMD บอยแบนด์ก็คือเต้น
มีบอยแบนด์เป็น main dance main dance คู่กับฮาริสฮาริสฮะคุณฮาริส
นี่ <laughs>
จริงอันนี้เป็น
เดี๋ยวนี้เขาเต้นกันที่เพลงช้าแล้วเหรอ
เออใช่อันนี้ใช่แอบ spoil
เออก็จะมีแบบว่าเนี่ยมีพี่เติ้ลมีพี่เก่งครับมีเต้มีอะไรอย่างเงี้ยครับที่แบบ เป็นแบบสายแบบ dance ครับใช่ฮะ
อันนั้น นิดนึง
Main dance อ่ะโอเคค่ะอ่ะในที่สุดเราก็ประกาศแล้วนะคะ DMD บอยแบนด์
เดินเดี๋ยว
ใช่ ฮะ
main dance 3 คน
อาจจะก็ไม่แน่สามคนนี้นี่คือแบบตัวตึงนะครับเรื่องการเต้น
ตัวตึงตัวตึงตัวตึงอันนี้อุบไปก่อน
อยู่
ใช่อันนี้แบบอันนี้ผมแบบแอบใบ้เลยฮะใช่ฮะ
แอบไป
เป็น main อะไรคะ
อ่ะผมเหรอครับผมเป็น main อะไรดีอะ
เป็น visual เป็น visual อยู่แล้ว
ถ้าผมเป็นอันนี้ผมเป็น main rap main rap
อ๋อ main rap เป็นแรปเป็นแรปแล้วไง
นี่ โยโยโยอ่ะฮะเย่และวันนี้ผม ครับผมจบแล้ว
ไปเถอะ กลับไปร้องเพลงเถอะ
<laughs>
อ่ะรอลุ้นว่าเราจะเห็นอะไรบ้างบนเวทีนี้
ครับผม
ได้เลยครับฝากทุกคนด้วยใช่
รับรองว่าแบบ แน่นอนใช่ไหมเอ๊ะเรากดบัตรกันเมื่อไหร่นะคะ
ใช่ครับ
กดบัตรวันที่ 29 นี้ครับผมมีนา
29 มีนาครับ
ก็คือพรุ่งนี้เอ้ยวันเสาร์
อีก2 วันเนี่ยครับ
อีก 2 วัน
นี่วันเสาร์แล้ว
ใช่ครับ
ใช่
อะไรเงี้ยเออ
ใช่ฝากทุกคน
สามารถไปกดกันได้ฮะ
ครับฝากทุกคนไปกดกัน
ใครอยากไปดูพวกเรา นี่มีอีกเยอะแยะมากมาย
จริงๆฝากที่แฟนคลับวงอื่นนะครับฝากแบบว่า support เป็น เฟิร์สวัน ด้วยนะฮะแบบเราจะตั้งใจ
แล้วผมใค รยังไม่รู้จักก็ฝากด้วยครับฝากส่งเสียงเชียร์นิดๆก็ได้ครับอาจจะไม่ต้องตะโกนอะไรมากแต่ว่าแบบ
เออ ใช่นิดนึง นะฮะแต่ขอนิดนึง
ใครอยาก
ฝากแบบ
ใครอยากเห็นเติ้ลเต้นใครอยากเห็นเฟิร์สแรปก็
เบาๆก็ได้ครับ
ได้เลย
ครับผมได้เลยฮะ
ได้เลยครับ
มากันเลย
ก็อาจจะมีให้เห็น
อืมครับ
ครับ
นอกจากนี้มีอะไรอีกคะเราสองคน
มีอะไร
ไปกันเยอะมาก
อ๋อ
งาน
มีอะไรอีกเหรอ
อะไรพูดได้บ้างเนี่ย
<laughs>
<laughs> ไม่กล้าพูดแล้วเนี่ย
ยังไม่มีไม่มียังไม่มียังไม่มีอะไรครับใช่แต่
อ่ายังไม่มีอะไรที่พูดได้
ยังไม่มี
เออ
ยังไม่มีอะไรให้พูด
สงกรานต์เรามีแผนหรือยังคะ
สงกรานต์มีแผนหรือยัง
สงกรานต์มีแผนหรือยังอันนี้ต้องรอดูตารางงานครับว่าจะ
เออ
ใช่
มีไหม
ว่าจะมีไหมถ้าไม่มีเดี๋ยวเราไปเล่นน้ำ
เออ
<laughs> ถ้าไม่มีเดี๋ยวเราจะไปเล่นน้ำกัน
อ่ะ
ฮะ
ครับ
ล่าสุดเห็นมีแท็
อ่า
กอะไรนะคะอะไรการนะคะ
อะไรนะแท็กอะไรนะ
อ่ะอยู่ด้วยกันกับเธอ
หรอ
เอ้า
ใช่ไหมเนี่ย
เออ
ใช่
ใช่ไม่ใช่เหรอ
อันนี้มันเป็นทริปพิเศษอะไรยังไงคะเห็นพาน้องไปแบบว่าเจอคุณพ่อคุณแม่
ไม่เขาอ่ะอยู่ดีๆเขาก็มาเราไม่ทำอะไรเลยอยู่เฉย
เอา เราอยากแวะไปกินข้าวที่ร้านพี่เติ้ลเฉยๆไง
ๆโอ้โหใกล้มากมั้งร้านนี้ <laughs> อยากแวะไปกินมาก
เอาก็เห็นแบบว่าพี่ๆแฟนคลับไปแล้วแบบบอกว่าอร่อยอะไรเงี้ยผมก็อยากไปชิมบ้าง
อ้าว ใช่
อันนี้คือเราไปเซอร์ไพรส์เขาเหรอคะหรือว่ายังไง
ก็บอกนะครับ <laughs> ก่อนไปก็บอกก็ไม่แบบ
ก็คือพี่เติ้ลน่ะอยู่ที่
การอยู่แล้วครับใช่ครับ
ไร่อยู่แล้วใช่ไหมคะ
ไม่จริงๆอ่ะเขาเหมือนเขาก็ มาโทรหาแม่ก่อนหมายถึงว่าเนี่ยเขาโทรไปถามแม่ก่อนว่าเออเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาเซอร์ไพรส์เติ้ลอะไรเงี้ยแม่เล่าให้ฟังนะฮะแล้วก็แม่ก็บอกว่าถามเติ้ลก่อนนะไม่รู้เติ้ลจะกลับกี่โมงถ้าไม่ถามเติ้ลอ่ะเดี๋ยวเติ้ลกลับก่อนอะไรเงี้ยซึ่งเขา
อ่า เดี๋ยวจะเซอร์ไพรส์กว่า
เดี๋ยวจะเซอร์ไพรส์กว่าเขาเลยมาถามอะไรเงี้ยแล้วก็บอกอ่ะได้มาเดี๋ยวอยู่เดี๋ยว
อืมใช่
อ่า
รออะไรเงี้ย
อ๋อคือจริงๆแล้วก็คือพี่เติ้ลน่ะอยู่ที่ไปหาคุณพ่อคุณแม่อยู่
ครับ
ใช่ใช่ใช่ครับเลยพักวันหนึ่ง
แล้ว แล้วก็เฟิร์สก็คือคิดถึง
<laughs> ไม่ใช่ผมแค่ไปชิมอาหารร้านพี่เติ้ลเฉยๆแต่ต้องบอกเลยว่าอร่อยมาก
โอ้
แล้วก็นี่แวะไปหาป้ากับม้าพี่เติ้ลด้วยแล้วก็ไปเล่นกับบะหมี่ด้วย
อืม
เจอเคยเจอมาก่อนหน้านี้ไหมคะคุณพ่อคุณแม่ของพี่เติ้ล
เคยเจอตอนเคยไปตีเทนนิสกับป้ามาพี่เติ้ลอยู่ครับ
เคยไปตีนี้ด้วยกัน
อ่าแต่ว่าครั้งนี้ก็คือไปถึง
ใช่ครับ
ไปเยือนที่
ไป
ไป
บ้านไป
เยือน
เยือนเลย
สวัสดีไป
<laughs> ไป
ใช่ไป
เยือนที่บ้านอะไรอย่าง
สวัสดี
เจอ
งี้เป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้าง
ครับ อ๋อป้ามาพี่เติ้ลคือแบบว่าน่ารักมากครับแบบว่าชวนผมคุยตลอดเลยว่าตอนแรกผมก็แบบแอบเกรงนิดนึงครับแบบไปเจอ
นี่เก่งแล้วเหรอพี่เห็นคลิปที่ออกมาคือเราก็ฟ้องเขา
เอาไม่
<laughs> จริงเก่งกี่โมงอ่ะ
<laughs> ไม่ ก็ตอนแรกไง ก็มาพี่เติ้ลชวนคุยไงก็เลยแบบเออแบบ
เออ
ผ่อนคลายขึ้น
เออ
อ่าแสดงว่าเพิ่งแบบว่าไปคุยกับป๊ามาเยอะๆก็ทริปนี้
ครับ ครับ
นะเราเรียกคุณพ่อคุณแม่พี่เติ้ลว่าอะไรอะคะ
เราเรียกว่าป๋ากับม้านะครับ
อ๋อเรียกแบบ
อืม
เรียกตามพี่เติ้ล
พี่เติ้ลเลย
<laughs> ใช่
ครับ
เป็นยังไงบ้างพอน้องบอกว่าน้องจะไปแบบชิมอาหารจะไปหาที่บ้าน
เราก็ดีครับก็ดีแบบน้องจะได้อยากจริงๆอะอยากเคยคุยกับน้องแล้วก่อนหน้านี้ว่าเอออยากมาพากันมาเที่ยวกันด้วยกันแต่ว่าเหมือนตอนแรกเหมือนคิวอะไม่ว่างแล้วเต้นอะกลับมาทำ <coughs> ทำธุระพอดีแล้วพอน้องเห็นเต้นมาทำธุระน้องก็เลยแบบเออก็เลยอยากมาพอดีอะไรเงี้ยซึ่งเขาก็มาแค่วันนั้นเลยอย่างเงี้ยซึ่ง
เอามาวันเดียวเลย
วันเดียวเลยวันเดียวเลยตอนแรกปกติคิดว่าไม่น่ามาเพราะมันก็ค่อนข้างไกลด้วยมันใช้เวลาด้วยอะไรแต่น้องก็มาก็แบบก็
นะไปวันเช้าเย็นกลับ
happy ฮะได้แบบเออได้
แล้วพาน้องทำอะไรบ้างอ่ะนอกจากไปสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ละ
พาไปนวด
พาพี่นวด
กิจกรรมกิจกรรม
ใช่
กิจกรรมเพราะว่ามันร้อนครับช่วงนี้ที่การค่อนข้างร้อนครับแล้วก็หาห้องแอร์อยู่แล้วก็มาแบบโอ้โหมาขับรถมาวันนั้นมาน่าจะ2 ชั่วโมง กว่าสาม
ตอนขาไปผมอันนี้ด้วยผมหลงด้วยฮะแล้วก็ตอนแรก map บอกว่า1 ชั่วโมง40แล้วพอไปปุ๊บแล้วไปมันจะมีทางด่วนใช่ไหมที่ไปการแล้วทางด่วนปิด
ทางด่วนปิด
อ่า
ใช่
แล้วก็เลยต้องอ้อมกลับมานครปฐมแล้วก็เอาจากนครปฐมไปใหม่
โอ้
ก็เกือบ3 ชั่วโมงครับขาไปแต่ว่าขากลับก็ประมาณ2
เออ เกือบ 3 ชั่วโมง
ชั่วโมง
อ่าฮะเป็น
อืมแป๊บเดียว
ใช่ครับ
ยังไงบ้างสนุกสนานแค่ไหนไปทำอะไรนอกจากนวดนอกจากแบบไป
สนุกมากมาพี่เติ้ลเอาอันนี้มาให้ผมด้วยเอาผมเอากลับไปกินแล้วผมก็กินแล้วด้วยเมื่อคืนไส้อั่ว
เอาอะไร อ่าไส้อั่ว
เป็นสูตรที่ป้าพี่เติ้ลทำเอง
อ่าใช่ใช่ใช่
อร่อยมากเอาจริงเมื่อคืนผมกินกับข้าวอ่ะ นี่ผมเอาไปมาพี่เติ้ลเอาให้แล้วผมก็เอากลับไปแล้วก็ผมก็เวฟกินเลยใช่อร่อยมากจริง
เอาจริงเหรอเฮ้ยป้าทำเองป้าทำเอง
เรารู้ไหมเรารู้ไหมว่า ป๊ามาเตรียม
เห็นอยู่เห็นแม่เอาให้อยู่ครับแต่ว่าไม่รู้ว่าเอาให้ไปเท่าไหร่ไปเอา
ให้ที่เป็นถุงอ่ะเป็นที่เป็นแพ็คอ่ะแพ็คแช่แข็ง
อ่าต้นยังไม่เคย ได้เป็นแพ็คกลับมาห้องเลย
สองถุง
ปกติสองถุงด้วย
10 โลเหรอ
สองอุ้ยแต่หนักอยู่นะ
น่าจะถุงละครึ่งโลปะ
เยอะถุงหนึ่งเยอะอยู่ครับใช่
เออโ
ฮะ
ใช
หไปเราไป่
ฮะอร่อย
่
ทำท่าไหนเนี่ยเราเป็นแบบ
มาก เอ้า
ลูกรักไปแล้วอ่ะ
ไอ้มา
ไม่คือเขาเอาไปกินแล้วเขาก็แบบบอกว่าเออไส้อั่วอร่อยชอบแม่ก็
แต่จริงๆอ่ะอยากเอาทุกอย่าง
ไม่แม่ก็ เอาไหมเอาไหมเอากลับไหมเอากลับไหมนั่นแหละ
ใช่
ใช่ก็เลย
มาพี่เติ้ลใจดีไง
อ่า
อืม
ใช่ครับ
ป๊ามาชวนทริปถัดไปหรือยังคะ
ตอนนี้เหรอครับ ว่าแต่มาพี่เติ้ลบอกว่าจะมาหาที่กรุงเทพอยู่
อ่
ใช่จริงๆเขา
ใช่ครับ
า
มาหาบ่อยครับแต่ว่าแผนที่การจริงๆก็มีคุยกันไว้ว่าเอออยากไปค้างสักคืนหนึ่งใช่
ใช่มีคุยกันอยู่ครับว่าจะไปค้าง
อ่าฮะ
ใช่
พอน้องกลับมาแล้วป๊ามาว่าไงบ้าง
<laughs> มาว่าไงบ้าง ก็ไม่ได้ว่าไงจริงๆจริงบ้าแม่เคยเจอเฟิร์สแล้วอะไรเงี้ยก็แบบ แล้วก็บอกว่าน้องน่ารักอะไรอย่างงี้ใช่แบบใช่บอกชมแหละฮะชมอย่างเงี้ยท่านก็ ไม่รู้จะพูดอะไรเหมือนกัน ใช่
แต่เห็นมีไปแบบว่าทำความสนิทสนมกับทุกคนในครอบครัวรวมถึง
น้องหมา
น้องหมาน้อง
น้องบะหมี่น้องบะหมี่น่ารักมากครับอยากให้ทุกคนได้ไปเล่นเลยอ่ะน้องคือน้องแบบไม่ดื้อเลยน้องเป็นแบบว่าเป็นปอมใช่ไหมน้องเป็นปอมที่แบบไม่ดื้ออ่ะ
เป็นมอม ใช่มันส่วนใหญ่จะไม่ค่อยเห่าเป็นน้องสาว
แล้วก็แบบอุ้มก็คือแบบไม่ดิ้นจะลงเลยครับก็คืออยู่อย่างนั้นเลย
อ่า
เรารู้ใช่ไหมเมื่อวานติดฝนก็คือไม่ได้นอนกันเลยก็คือว่าโอ้โหคลิปกันฉ่ำมาก
<laughs> รอดูว่าเป็นไงเหรอใช่จริงๆก็
เออ
happy ครับแบบ เป็น one day trip ที่ ถึงจะแค่กินข้าวแต่ก็ happy ได้คุยนั่งคุยกับป๊ากับม้าก็ได้
จริงครับ
ฝากเนื้อฝากตัวฝากเนื้อฝากตัวแล้ว
เล่น ป๊าได้ว่า
ฝากเนื้อฝากตัวแล้ว
<laughs> จริงก็เคยรู้จักอยู่แล้วแต่ก็ไปเจอใช่ครับ
เฮ้ยอะไร แต่ว่าแบบ สนุกมากคือขับรถแบบไม่ผมไม่ได้ขับนะพี่นาขับไปกลับก็แบบ เหนื่อยนะแต่แบบสนุกมากรู้สึกว่าแบบ
อืม ไม่เดี๋ยวไว้ทริปหน้าไปหา
ไม่รู้อะถึงไปแป๊บเดียวแต่สนุกมาก
ไว้ทริปหน้าเดี๋ยวหาอะไรทำเพราะว่ามารอบนี้แบบไม่ได้ plan ไว้ก็เลยไม่ได้ไปทำอะไรเยอะ
อ่าอาจจะเวลาน้อย
ใช่
ใช่ใช่ใช่ครับ
ใช่
แล้วเฟิร์สอะเฟิร์สจะพาพี่เติ้ลไปสวัสดีคุณพ่อคุณแม่เมื่อไหร่ดี
โอ้ยพี่เติ้ล
สงกรานต์ไหมสงกรานต์ไหม
สงกรานต์
สงกรานต์ต้องรอดูตารางงานก่อนนะครับว่าเรื่องมีงานไหมถ้ามีงานก็อดกลับ
อืม
อ่าแต่ถ้าได้กลับล่ะ
ใช่ฮะ ถ้าได้กลับก็พี่เติ้ลจะไปไหมล่ะ
ไปที่ไหนนะ
<laughs> เดี๋ยว
อันนี้เสียงอันนี้เสียงชวน
ไปหาแม่
อันนี้เสียงชวน
<laughs> ไม่แต่แม่เขามาหาเขาบ่อยแม่
แต่ว่าแม่ผมก็มาบ่อยครับ
อ๋อก็
ใช่
พี่เติ้ลจริงพี่เติ้ลก็เคยเจอแล้ว
คือมาหามาเจอกันบ่อย
เคยเจอครับ
ครับเคยเจอ
แล้วเติ้ล
แต่ว่า
แม่
อยากไปบ้านไหมอยากไปบ้านไหม
บ้านเขาอยู่เชียงใหม่จริงๆอ่ะรอบมีรอบที่เราที่ไปเชียงใหม่ตอนแรกว่าจะไปแต่ตอนนั้นเติ้ลน่ะติดธุระไปหาที่บ้านพอดีก็เลยไม่ได้ไปแต่ว่ามีโอกาสอาจจะไปหาที่บ้านเขา
อื
ใช่ครับ
มนะ
ใช่
ครับ
เดี๋ยวรอลุ้นดู
ได้เลยครับ
ได้ครับ
นะคะ อ่ะ
ยังไงสิ
อ่ะเอามีอะไรฝากถึงแฟนๆหน่อยไหมคะเขาก็แบบว่าฮือฮากันมากกับแฮชแท็กนี้แล้วก็แบบคาดว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาติดฝนน่าจะติดกันยาว
อ่า
เอ้ยแต่ผมเข้าไปส่องอยู่นะผมเข้าไปส่องอยู่ตลอดเลย
<laughs> แล้วก็ไปซอง
เออเอ้ยแต่เห็นเทรนติดถึงอันดับ4เลยนะแบบมีพี่แคปมาให้แต่ว่าตอนที่ผมเข้าไปดูอะตอนอยู่อันดับ5
ตอนแรก
คลิปลงหมดหรือยังล่ะ
คลิปหรอ
เออเดี๋ยวอาจจะแบบว่า พุ่งมากกว่านี้อะไรเงี้ยเดี๋ยวให้เขาช่วยหาแฮชแท็กกันเพิ่มอีกอะไรเงี้ยเออ
เฮ้ยไม่รู้เหมือนกันนะว่าเต้น <laughs> ไม่รู้ว่าคลิปไปอยู่เครื่องใครเครื่องเติ้ลเครื่องน้องหรือว่าเครื่องพี่นัท
จริงๆพี่นัทผมว่าพี่นัทน่าจะแอบถ่ายมาเยอะอยู่เหมือนกันนะ
แสดงว่าเรามี moment เยอะเหรอ
ไม่ก็ทั่วไปเราทำเป็นปกติอยู่แล้วใช่เราก็ถ่ายเก็บไว้
ปกติครับ ใช่
แล้วแฟนๆจะได้ดูไหมคะจะได้เห็นไหมคะ
ไม่รู้ผมก็ไม่แน่ใจว่าพี่นัทถ่าย
นั่นน่ะสิ
<laughs> อะไรไว้บ้างแต่ว่าผมถ่ายไว้แค่เนี่ยนะครับรูปครอบครัวที่ถ่ายครอบครัวพี่เติ้ล
อ่า
แล้วก็ถ่ายที่ไร่องุ่นไปปะไร่องุ่นนะกันดา
แต่พี่เติ้ลน่าจะชอบถ่ายคลิปน้องเนาะ
ชอบถ่ายก็ถ่ายเก็บไว้แหละฮะก็น่าจะมีแต่ว่าจริงๆอ่ะเติ้ลเพิ่งเข้ามาเห็นแท็กตอนเติ้ลนวดเสร็จเติ้ลไม่รู้
อืม
จริงเติ้ลไม่รู้เพิ่งมาเห็น
ตอนแรกอะผมก็ไม่รู้แบบกะจะลงเฉยๆแต่แบบเอาเห็นพี่ๆเล่นแท็กกันผมก็เล่นด้วยครับ
เออ อืม
ใช่
ก็เดี๋ยวรอพี่เติ้ลลงคลิปอีก
เดี๋ยวดูก่อนว่ามีหรือเปล่านะนี่ไม่รู้นะไม่รู้เหมือนกันพี่ก็
มีไหมเนี่ย แต่ที่ผมไม่มีนะ
พี่ไม่รู้เหมือนกันเพราะพี่ก็ไม่รู้ว่าพี่ถ่ายอะไรบ้างถ่ายตอนไหนบ้างไง
ถ้าไม่มีคลิปเดี๋ยวรอทริปหน้า
รอทริปหน้า
รอทริปหน้า
ถ้าว่างแน่นอน
รอ
แต่ทริปหน้ามีอยู่แล้วครับก็คุยกันไปแล้วว่าจะไปนอนหนึ่งคืน
ไปนะ ใช่ครับ
ใช่
อ่าโอเค รอดูโอเคค่ะฝากถึงแฟนๆนิดนึงค่ะ
<laughs>
ได้ครับอ่ะ
ครับผมพี่เติ้ลฝากเร็ว
ฝากสิ ฝากสิ
นะ
ฝากอะไรถึงแฟนๆไหม
ฝากเรื่องไหน
ฝาก
เอาฝากงานเราก่อน
อ่ะฝากงานเราก่อน
โอเค
เออ
อ๋อก็เร็วๆนี้ครับผมซีรีส์เรื่องเขมจิราต้องรอดถ่ายทำไปแบบว่าเกือบครึ่งแล้วจะได้ดูกันที่ Q3 ของปีนี้แน่นอนครับผมแล้วก็เรื่องมีไพลอตเรื่อง YouTuber ก็เพิ่งปล่อยไปครับผมก็ฝากไปติดตามกันได้ครับผมแต่ว่าตัวเต็มเรื่อง YouTuber มาเมื่อไหร่นี้เดี๋ยว ต้องรอติดตามอีกทีนึงครับผมอ๋อแล้วก็มีเพลงซิงเกิลผมครับผมเร็วๆนี้ก็คือแบบว่า อีกไม่กี่ไอ้เร็วๆนี้ครับผม ได้ฟังแน่นอนครับ
เก่งมาก ครับผมก็นั่นแหละอย่างที่น้องพูดไปครับผลงานของเราสองคนแล้วก็ฝากติดตามเติ้ลเฟิร์สด้วยครับแล้วก็ดูมันดีด้วยนะครับแบบฝากติดตาม
ครับ
พี่น้องอ๋อคอนเสิร์ตด้วยคอนเสิร์ตด้วยฝากคอนเสิร์ตเดือนหน้าครับวันที่
ได้ ครับผม27 เมษาครับผม
27 เมษายนครับผมฝากไปให้กำลังใจพวกเราเยอะๆครับแล้วก็ทุกวงเลยครับผมจะตั้งใจทำโชว์มาให้ดีที่สุดครับ
ใช่ครับผมแน่นอน
ครับผม
ฝากทริปถัดไปเลยค่ะ
ฮะ
ฝากทริปถัดไปฮะเดี๋ยวฝาก
โอเค
แฮชแท็กด้วย <laughs> ยอกยอกยอก
<laughs> มีแล้วเหรอมีแฮชแท็กแล้วเหรอ
ไม่มี ไม่มีแต่ว่าเดี๋ยวไว้ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวพาน้องไปเที่ยวเพราะว่าคุยกันแล้วครับ
ครับผม ใช่
ได้ไปแบบล่องแพหรือเปล่าอะไรอย่างงี้
โอ้ยแต่ผมไม่กล้าล่องอ่ะผมดูอยู่ข้างๆได้ไหม
อันอยู่เดี๋ยวอยู่บนบก
ได้ไหมอ่ะ
ได้สิ
เดี๋ยวผมคอยให้กำลังใจอยู่บนบก
ไม่เราหาแพที่ติดบกไงคือไม่ต้องล่อง
ได้ไหมอ่ะ
ได้สิแล้วเดี๋ยวรอ
แล้วถ้าแบบว่าแพแบบไหลไปตามน้ำไง
ไม่ต้องไหลเดี๋ยวพี่ผูกไว้เลย
ผมก็ไม่กล้าไปอ่ะ <laughs> แล้วเชือกขาดไง
ไม่ขาดเราก็ต้องผูกไว้สิแพจะไหลไปไหนแล้ว
<laughs> โอเค
เออนั่นแหละครับ
เดี๋ยวกลัวอีกเดี๋ยวโดนพี่ซีแซวอีกนะ
<laughs> พี่สีว่าไงครับ
พี่ซีเซลเหรอ ตอนไหนอะครับ
อ๋อไม่รู้ใช่ไหม
<laughs> ตอนไหน
ไปหาดูเอาเอง
อ้าวพี่ซีเซลว่าไง
<laughs> พี่ถามว่าไง
ไปหาดูเอาเอง
เอา
โอ้ยอยากรู้เลยอะ
ได้เลยครับพี่ตีเจอแน่
ได้
เออ
เออ
โอเคค่ะ
ครับผมขอบคุณคร
ครับผมขอับคุณครับ
บ